ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะครับวันนี้เรียนวิชาประวัติศาสตร์นะครับกับครูแจ็คนะครับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับบุคคลสำคัญของชาติไทยนะครับซึ่งบทที่หนึ่งวันนี้นะครับเราจะเรียนในเรื่องของพระมหากษัตริย์นะครับผู้สถาปนาอาณาจักรไทยนะครับเดี๋ยวเนื้อหาเป็นยังไงเราไปเริ่มเรียนกันเลย ครับประเทศไทยนะครับมีความเป็นมาอย่างยาวนานนะครับมีอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองในช่วงเวลาต่างๆนะครับมีพระมหากษัตริย์และบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ไทยนะครับได้สร้างสรรค์ความเจริญและความมั่นคงจนทำให้มีชาติไทยจนถึงทุกวันนี้นะครับอาณาจักรไทยนะครับนับตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยาธนบุรีมาจนถึงรัตนโกสินทร์ปัจจุบันนะครับได้รับการสถาปนาโดยผู้นำที่มีความสามารถนะครับโดยเราจะเริ่มนะครับจากอาณาจักรแห่งแรกของคนไทยก็คืออาณาจักรสุโขทัยนะครับซึ่งผู้สถาปนาหรือผู้ก่อตั้งก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นั่นเอง ครับพระราชประวัตินะครับหรือประวัติของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะครับพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะครับทรงเป็นพระมหากษัตริย์นะครับรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์พระร่วงแห่งกรุงสุโขทัยนะครับครองราชย์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช นะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสองนะครับมีพระนามเดิมนะครับคือพ่อขุนบางกลางหาวนะครับ ครับก่อนที่จะสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้นนั้นนะครับในเขตสุโขทัยและเมืองศรีสัชนาลัยนะครับได้มีชุมชนที่มีผู้นำชาวไทยนะครับอยู่ก่อนแล้วนะครับเช่นพ่อขุนศรีนาวนำถมแห่งเมืองเฉลียงนะครับพ่อขุนผาเมืองนะครับเจ้าเมืองราชนะครับและเป็นโอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถมนะครับและเป็นพระสหายของพ่อขุนบางกลางหาวนะครับหรือต่อมาเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะครับซึ่งพ่อขุนผาเมืองเนี่ยนะครับเป็นวีรกษัตริย์นะครับที่มีบทบาทสำคัญนะครับในการร่วมก่อตั้งนะครับกรุงสุโขทัยร่วมกับพ่อขุนศรีอินทราทิตย์หรือพ่อขุนบางกลางหาวนั่นเองนะครับ ครับต่อมาเมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถมสิ้นพระชนม์ลงนะครับขอมสบาดโขนลำพงนะครับซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นขุนนางเขมรนะครับเข้ามายึดครองศรีสัชนาลัยและสุโขทัยนะครับ ทำให้พ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางหาวนะครับทำการขับไล่ขอมสะบัดโขนลำโพงออกไปนะครับและได้สถาปนากรุงสุโขทัยขึ้นนะครับซึ่งปกครองโดยชาวสุโขทัยนะครับเมื่อประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นะครับและพ่อขุนบางกลางหาวนี่เองนะครับทรงตั้งพระนามใหม่นะครับว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์และทรงเป็นพระมหากษัตริย์นะครับพระองค์แรกแห่งกรุงสุโขทัยนะครับ พระราชกรณียกิจที่สำคัญของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะครับ พระราชกรณียกิจก็คืองานนะครับ งานที่สำคัญของพระมหากษัตริย์นะครับ ในกรุงสุโขทัยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือทรงก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยนะครับ โดยพระองค์นะครับทรงรวบรวมผู้คนนะครับ ยึดอำนาจจากขอมสบัดโขลำพงนะครับ และทรงสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยเป็นราชธานีทำให้คนสุโขทัยไม่ต้องตกอยู่ในอำนาจของขอมต่อไปนะครับ ครับ พระราชกรณียกิจที่สำคัญนะครับ ประการที่สองนะครับ เมื่อตั้งกรุงสุโขทัยขึ้นมาไม่นานนะครับ ก็ได้ทำศึกสงครามนะครับ เพื่อป้องกันและขยายอาณาเขตนะครับขุนกับขุนสามชนนะครับ เจ้าเมืองชอดนะครับ ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่จังหวัดตากนะครับ ได้นำกองทัพเข้ามารุกรานนะครับ ทำให้พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะครับ ได้นำไพร่พลออกต่อสู้กับขุนสามชนนะครับ และได้รับชัยชนะนะครับ โดยการรบครั้งนั้นได้มีพ่อขุนรามคำแหงนะครับ ตามเสด็จด้วยนะครับ ซึ่งพ่อขุนรามคำแหงนะครับ ใน ภายภาคหน้านะครับ ก็คือเป็นพระมหากษัตริย์นะครับ ที่มีชื่อเสียงแห่งกรุงสุโขทัยและทรงประดิษฐ์ลายสือไทยนะครับ หรือตัวหนังสือไทยขึ้นนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะครับ พระมหากษัตริย์ผู้ทรงสถาปนานะครับ กรุงสุโขทัยนะครับอ่ะต่อไปนะครับให้นักเรียนนะครับทำใบงานนะครับ ที่ครูแจ็คแจกให้นะครับ ใบงานที่หนึ่งนะครับให้นักเรียนเนี่ยนะครับทำ ใบงานนะครับ ตรงนี้ให้เสร็จนะครับก็คือใบงานเรื่องพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ผู้สถาปนากรุงสุโขทัยนะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนสามารถถ่ายรูปมาส่งครูแจ็คนะครับ อย่าลืมนะครับ ห้ามทำก่อนล่วงหน้านะครับ ให้ทำพร้อมกับวิชาที่ครูแจ็คสอนนะครับทำไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อเราจะได้ทำความเข้าใจไปด้วยกันนะครับ ครับก็จบชั่วโมงเรียนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพบกันในชั่วโมงต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ครูแจ็คขอให้นักเรียนนะครับ ตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จนะครับ แล้วก็เจอกันในชั่วโมงต่อไป วันนี้ครูแจ็คขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ